ก่อนหน้าวาฬสีน้ำเงินประเทศไทยมีสัตว์ป่าสงวนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด โดยชนิดที่ ยี่สิบ ซึ่งได้รับการอนุมัติไปเมื่อปีก่อนก็คือ นกชนหิน ซึ่งเป็นหนึ่งในนกเงือก สิบสาม ชนิดที่พบในไทย จนเมื่อเดือนพฤษภาคมปี พศสองห้าหกหก ก็มีประกาศอนุมัติให้วาฬสีน้ำเงินขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ป่าสงวนอีกชนิด แม้ในตอนนี้แทบจะไม่พบวาฬสีน้ำเงินในน่านน้ำไทยเลยก็ตาม แต่ก็เพื่ออนุรักษ์และป้องกันไว้ก่อน ต่อไปเรามาดูวาฬสีน้ำเงินที่กำลังจะมาเป็นสัตว์ป่าสงวนของไทยกัน ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยวาฬสีน้ำเงินถือเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อาศัยในพื้นที่ทางทะเลระหว่างประเทศ ในส่วนของประเทศไทยมีประวัติการพบวาฬสีน้ำเงินเฉพาะทะเลฝั่งอันดามัน และพบเพียงสามครั้งเท่านั้นทว่าในอดีตพวกมันถูกจับและล่าเป็นจำนวนมาก เพื่อนำเนื้อและไขมันมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ และเป็นประมงพื้นบ้าน นอกจากนี้วาฬสีน้ำเงินยังประสบปัญหาแหล่งอาหารที่ลดลง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศและความเป็นกรดในทะเล ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการสืบพันธุ์และการดำรงชีวิตของพวกมัน ทั้งนี้เมื่อยกระดับให้วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ป่าสงวนแล้ว ภาครัฐเองก็ต้องเข้ามาดูแลและหามาตรการคุ้มครองอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้ถูกรบกวนหรือถูกคุกคามสำหรับวาฬสีน้ำเงินถือเป็นสัตว์ที่สร้างความสมบูรณ์ให้แก่ระบบนิเวศและสัตว์ทะเล ดังนั้นเมื่อมันได้เป็นสัตว์สงวนแล้ว นอกจากมาตรการปกป้องทางกฎหมาย รัฐยังต้องส่งเสริมชุมชนและประชาชนทั่วไป ให้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์วาฬสีน้ำเงินต่อไปด้วย เพื่อที่จะให้ท้องทะเลของโลกเรามีความสมดุลในระบบนิเวศมากที่สุด สำหรับเนื้อหาที่เพิ่งกล่าวไปมาจากมูลนิธิสืบนาคเสถียร ต่อไปมาดูเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับวาฬสีน้ำเงิน วาฬสีน้ำเงินไม่ใช่ปลา แต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเล โดยทั่วไปจะยาวประมาณ สามสิบ เมตร ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยพบคือ ห้าสิบหก เมตร และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตัน จึงจัดเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา แน่นอนว่ามันใหญ่กว่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ที่สุดเช่นกัน นอกจากตัวใหญ่มากแล้ว วาฬสีน้ำเงินยังเป็นสัตว์ที่ส่งเสียงร้องได้กว้างไกลที่สุดในโลกอีกด้วย มันสามารถส่งเสียงไปได้ไกล หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ในลักษณะของคลื่นเสียงที่หลากหลาย เชื่อกันว่าไม่ได้ใช้เสียงเพื่อการสื่อสารเพียงอย่างเดียว แต่ยังใช้เพื่อการนำทางอีกด้วย วาฬสีน้ำเงินอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ แอตแลนติก และมหาสมุทรอินเดีย รวมถึงในมหาสมุทรแอนตาร์กติก และถึงแม้รูปร่างของมันจะใหญ่โต แต่วาฬสีน้ำเงินก็มีรูปร่างเพรียวยาว เหมาะแก่การว่ายน้ำ จึงสามารถว่ายน้ำได้เร็วถึง สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปีแรกลูกวาฬสีน้ำเงินที่เกิดมาก็จะยาว เจ็ด เมตร หนัก สองจุดห้า ตัน จะโตเร็วมากๆ มันจะกินเฉพาะนมแม่ที่มีไขมันสูง จนทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบ กิโลกรัมต่อวัน เมื่อโตขึ้นจะกินเคยและแพลงก์ตอนเป็นอาหาร แต่อาจบังเอิญกินสัตว์น้ำขนาดเล็กเช่นปลาขนาดเล็กลงไปด้วย วาฬสีน้ำเงินสามารถดำน้ำลงไปหาอาหารได้ลึกถึง สองร้อย เมตร และปกติจะดำน้ำได้นาน สามสิบ นาที แต่มีบันทึกสูงสุดว่าดำได้นานถึง ห้าสิบ นาที และพ่นน้ำได้สูงถึง สิบ เมตร ทั้งนี้วาฬสีน้ำเงินที่โตเต็มวัยอาจกินอาหารมากถึงวันละ สี่ ตัน ในอดีตวาฬสีน้ำเงินเคยถูกมนุษย์ล่าอย่างหนัก เนื่องจากต้องการเนื้อและไขมัน โดยเฉพาะในช่วง เจ็ดสิบ ปีแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ คาดว่ามีวาฬสีน้ำเงินราว ห้าแสน ตัวถูกฆ่า ประชากรวาฬรอบเกาะเซาท์จอร์เจียในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ก็ถูกฆ่าแบบล้างบาง รวมทั้งพวกที่เคยหากินอยู่นอกชายฝั่งญี่ปุ่นก็มีชะตากรรมไม่ต่างกัน ปัจจุบันมีประชากรวาฬสีน้ำเงินอาศัยอยู่ในซีกโลกใต้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมาก แต่ก็มีสัญญาณที่ดีอยู่เล็กน้อย เพราะมีหลักฐานว่าจำนวนของพวกมันเพิ่มขึ้นร้อยละสองต่อปี ส่วนประชากรวาฬสีน้ำเงินในพื้นที่อื่นของโลกยังไม่สามารถประเมินได้ ในตอนนี้องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ ไอ ยู ซี เอ็น ได้ขึ้นบัญชีให้วาฬสีน้ำเงินมีสถานะเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ และในประเทศไทยก็ได้ขึ้นบัญชีวาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เช่นกัน เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องอนุมัติแล้ววาฬสีน้ำเงินสัตว์ป่าสงวนชนิดที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทยสำหรับใครที่ต้องการทราบว่าสัตว์ป่าสงวนชนิดอื่นๆเป็นเช่นไรบ้าง สามารถหาดูได้ในช่องนี้เลยนะครับ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย